สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับเชฟออฟนะครับ วันนี้เมนูที่ทุกคนรอคอยแล้วก็เป็นเมนูที่ popular ใน ร้านผมครับ sparghetticarbonara ครับ อันนี้จะมาบอกวิธีทำโดยละเอียดเลยนะครับ ลองไปทำดูได้เลย ที่บ้าน เด็กๆน่าจะชอบครับ นี่เลยมี เบคอน หอมกระเทียม เห็ดครับ อันนี้เป็นไข่แดงฮะ เราแยกไข่ขาวออกเรียบร้อยแล้ว เส้นสปาเกตตี้ พาเมซานชีสฮะ แล้วก็ วิปปิ้งครีม ผมใช้วิปปิ้งครีมยี่ห้อนี้ฮะในการทำอาหาร แล้วก็ ออริกาโน่ครับ ดูกันเลยครับ เราตั้งกระทะไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ ของที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยฮะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากครับ แล้วก็ เด็กๆชอบทานมาก ไม่ใช่แค่เด็กๆผู้ใหญ่ก็ทานฮะ แต่ ผมไม่กินฮะ กินไม่เป็น เลี่ยน แล้วก็ผัด หอมใหญ่ผัดเห็ด เบคอนฮะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งฮะ ให้ หอมใหญ่เรา เกรียมเกรียมหน่อยๆฮะ เบคอน และมีรสชาติที่ อร่อยครับ ไปแป๊บนึงฮะ ผมบอกเลยว่า ไม่เคยบอกใครเลยนะฮะ สูตรคาโบนาร่า แต่มันง่ายมาก ลองไปทำดูได้เลยครับ ใส่ออริกาโน่ไปนิดนึงฮะ สำหรับเด็กบางคนไม่ชอบใส่ไปนิดนึงหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็นะครับ bay leaf bay leaf หรือว่าใบกระวานฮะ ใส่ไปหนึ่งใบครับ เพิ่มความหอม อ่า เริ่มได้ที่แล้ว เราใส่วิปปิ้งครีมลงไปครับ ใส่วิปปิ้งครีมลงไปแล้วก็เพิ่มไฟนิดหน่อยครับ เราจะปล่อยให้วิปปิ้งครีม reduce นิดนึงฮะ จะได้แบบเป็น creamy creamy อ่า ส่วนผสม เราปรุง น้ำตาลครับ รสดี แล้วก็ เกลือนิดหน่อยครับ อ่า ไปเลย ปรุงแค่นี้พอนะฮะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ที่เราเตรียมไว้เลยครับ เป็นเมนูที่ทำทานได้ภายใน ไม่กี่นาทีฮะ เด็กๆชอบมาก sparghetticarbonara แล้วก็ ปล่อยให้ครีมมัน reduce ไปนิดนึงนะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับเมนูนี้ ไปลองทำทานกันได้เลยที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ ที่ชอบเข้าครัวหรือว่าลูกๆชอบทานฮะ ไปจัดได้เลยครับ พรุ่งนี้ไปตลาดแล้วก็ซื้อของตามที่ผมบอกได้เลย อ่า ตัวนี้เริ่มได้แล้วครับ ครีมเริ่ม reduce แล้ว เราใส่ไข่แดงที่เราแยกไว้ฮะ ไข่แดงอย่างเดียวนะครับ แยกไข่ขาวออก อ่า ใส่ลงไปเลย อันนี้ทำให้สปาเกตตี้เราข้นขึ้นฮะ อันนี้ปิดไฟเลยครับ ปิดไฟแล้วก็คนเลยครับ ถ้าสมมุติเราใส่ไข่แดงลงไปแล้วก็เปิดไฟไข่มันจะเป็นก้อนฮะ อ่า ตัวนี้เราปิดไฟแล้วก็คน เนี่ยครับ สีสันจะออกมาประมาณนี้ เราก็ใส่พาร์เมซานชีสลงไปนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปตบอีกทีหลัง นะครับ มา มาลงจานกันครับ นี่เลย เพิ่มสีสันนิดหน่อยครับ ว้าว โอเค ก็จะ ใส่ เส้น นะฮะ จัดจานให้สวยงามฮะ เด็กๆจะได้แบบ ชอบ จะได้แบบว่าตื่นตาตื่นใจนิดหน่อยฮะ อันนี้เราแบ่งไปได้หลายๆพอชั่นเลยฮะ ใครมีลูกสองคนสามคนอะไรเงี้ย ใส่ได้เลย โอเค ใส่ประมาณนี้พอครับ แล้วก็ใส่พาร์เมซานชีสที่เหลือฮะ นิดหน่อย เรียบร้อยครับ Spaghetti Carbonara by Chef Aof ไปลองทำทานเลยครับ บ๊ายบาย